ลาลาลาหาเส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่เองอะจุ๋ยเฮ้ยมันตามมาแล้วเฮ้ยหล่นไม่นะทางขึ้นไปซะแล้วโอ้ไม่ดูดิลาวากำลังจะท่วมโลกแล้วไม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วกับด่านที่มีชื่อว่า Lava Run แบบนี้นะไม่ธรรมดาเลยเพราะว่านอกจากเราจะต้องกระโดดผ่านด่านต่างๆแล้วเนี่ยมันยังมีเจ้าน้ำตกลาวาเนี่ยคอยไล่หลังเรามาด้วยนะอุ้ยถ้าวิ่งไม่ทันแล้วก็ไม่เป็นตอตะโกแน่เลยโอเคครับถ้าอย่างนั้นเราไปเล่นกันเลยนี่ไงด่าน obby ลาวาสุดโหดอุ้ยดูดิลาวาเดือดปุ๋งๆเนี่ยโอ้มีตั้งหลายด่านแน่เฮ้ยนั่นไงสาเหตุที่ลาวาท่วม map เนี่ยใครเอากระแป๋งมาคว่ำไว้ตรงนี้แล้วเนี่ยไหนดูดิดูดิ นี่ไงเราสามารถเลือกความยากได้ด้วยนะนี่เลยถ้าอย่างนั้นจัดไปแบบ hard <laughs> ดูซิว่าลาวาจะโหดขนาดไหน <laughs> พี่เคนมาแล้วโอ้ดูดิมีทั้งหมดต้อง6ด่านเลยเหรอเนี่ยโอ้เลือกเล่นไม่ถูกเลยเนี่ยถ้าอย่างนั้นนะต้องนี่เลยด่านที่1ก่อนอุ้ยด่านป่าไม้เหรอเอาละนะไปเลยชวบปริ้งด่าน1 forest เฮ้ยโอ้โหดูดิลาวาอยู่เต็มข้างหลังเลยอะ มันจะตามมาแล้ว go โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยแน่จริงก็มาให้ทันดิมาให้ทันดิ นี่เลยอุ้ยด่านหนึ่งชิวๆนี่ไงฮะเราต้องไต่บนกิ่งไม้พวกนี้เหรอโอ้อันใหญ่ดีจุงอันเล็กกว่านี้ก็ยังได้นะ <laughs> ไปแล้วอย่าขี้โม้มาเดี๋ยวก็ตายพอดีฮึบนี่เลยผ่านด่านหนึ่งแล้วแล้วก็นี่อะไรเนี่ยชิงช้าต้นไม้เหรอฮ่าฮ่าโอ้สบายเบ๋ๆฮะเสียดายนะมันน่าจะไกวได้เนี่ยอุ้ยถ้าไกวได้นะมันเลยเนี่ยชิงช้าเนี่ย <laughs> หล่นจนได้เนี่ยทำไงอ่ะอุ้ยลาวาตามหลังมาแล้วไปเร็วเข้าพี่เคนเร็วอุ้ยแล้วพี่อ้อมหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ไม่มาเล่นด้วยกันน่ะนี่นะอีกนิดเดียวนี่เลยอีกอันนึงฮ่าฮ่าเรียบร้อยผ่านด่านละ มาถึงก็หล่นเลยเนี่ยโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันแคบอย่างเงี้ยอุ้ยอันเล็กนิดเดียวเองอะมีแว่นให้ยืมไหม <laughs> โอ้โหนี่สาบานได้เนี่ยด่านหนึ่งอะเนี่ยฮ่าฮ่าอีกนิดนึงเท่านั้นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าชะฮึบเอ๊ะให้ลงไปข้างล่างเหรอข้างล่างมีอะไรอ่ะโอ้เขาวงกตเหรอเนี่ยโอ้ทางไหนดีทางไหนน่ะอุ้ยไม่มีเวลาให้หลงนะเนี่ยลาวาตามหลังมาแล้วตันด้วย <laughs> ทางนี้ละกันฮึบนี่แล้วก็อันนี้ วันนี้ไม่มีพี่อ้อมมาพาหลงนะ <laughs> โอ้นี่เลยเจ้าลาวาอยู่ตั้งไกลแน่อุ้ยนอนหลับก่อนยังทันนะเนี่ย <laughs> ฮึบนี่แล้วก็ทางนี้แล้วก็ข้างหน้าด้วยฮ่า โอ้นี่เล่นเสร็จไปเป็นนินจาได้เลยเนี่ย <laughs> มีวิชาตัวเบาไต่ต้นไม้ได้อันสุดท้ายชะฮึบเย่ชโย เจ้าลาวาบ้าแน่จริงก็ตามมาให้ทันดีนี่เลยชะฮึบฮ่าฮ่าผ่านแล้วด่านที่หนึ่งยาฮู โอ้ดูดิมีผู้จุดเฉลิมฉลองให้เราด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยสวยจุง ไปด่านที่2ต่อดีกว่าไอ้ดิอะไรในทะเลทรายเหรอทำไมมีกระบองเพชรด้วยของเกมอ่ะ <laughs> โอ้ยเจ็บจริงเหรอเนี่ยโอ้ยงานงอกแล้วอุ้ยด่านที่2 desert ลาวาก็ยังมาเหมือนเดิมนะ <laughs> โอ้โหแล้วอะไรเนี่ยด่านหนึ่งข้างหน้าเนี่ยนี่มันกระบองเพชรทั้งนั้นเลย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยแย่แล้วเส้นตำเท้าเอ้ยหนามตำโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บอ๋อ มันจะเจ็บซิบๆเลือดซิบๆเนี่ยนะโอ้โหด่านนี้ทำไมมันสาดิสอย่างเงี้ยเนี่ยอีกอันเดียวเท่านั้นฮึบนี่เลยโอ้ยหนามเต็มก้นไปหมดเลยเนี่ยโอเคไปนะฮึบนั่นนี่อะไรเนี่ยโอ้ยยังกับพีระมิดแน่แล้วก็ไปทางนู้นต่อฮึบอุ้ยทำไมมันไกลจุงแล้วก็นี่อึ๊บนึกว่าจะไม่ถึงเอาเลยอันสุดท้ายฮ่าฮ่าเรียบร้อยออกอีกอันหนึ่งเอานะเล็งดีๆไม่ต้องรีบฮ่าฮ่า ถอยหลังก่อนยังทันแล้วเนี่ย แล้วจริงก็มาให้ทันดีแล้วนี่อะไรเนี่ยกระบองเพชรอีกแล้ว <laughs> โอเคต้องไปตรงกลางโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยใช้ขวาเจ็บ นี่มันกัดจะเด้งให้พี่เคนล่วงไปข้างล่างเหรอฝันไปเถอะหน้าโอ้ยเจ็บจริงอะ <laughs> โอ้ยโอ้ยนี่กว่าจะถึงนี่จะตายก่อนไหมเนี่ยแล้วนี่อะไรกันเนี่ยหล่น <laughs> ไม่เป็นไรนะยังทันอยู่โอเคไปนะเราจะฮึบนี่แล้วก็เฉียงเฉียงแล้วก็เฉียงต่อโอ้โหต้องเฉียงกลับอีกเหรอแล้วก็ข้างหน้าฮึบอุ้ยลงต่ำแล้วขึ้นสูงอุ้ยหลายรสชาติแล้วก็นี่อุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นฮึบนี่เลยถ้าใครๆขัดตาหน่อยนะพี่เคนถนัดโดดมุมนี้ดิคล้ายๆกับพี่อ้อมเนาะถ้าเกิดว่ามองมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยมีหวังล่วงตายในด่านแรกแน่ๆเลย <laughs> โอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมีขนแกะด้วยเหรออุ้ยมันก็จะลื่นๆหน่อยนะโอ้ยหล่นโอ้ยงานงอกแล้วอุ้ยกด spacebar ไม่ติดแล้วเนี่ยโอ้โหมาแล้วมาแล้วเฮ้ยแน่แล้วมันตามมาแล้วอะนี่เลยแล้วก็ไปต่อฮึบ โอ้ยงานงอกแล้วอย่าเพิ่งลนอย่าเพิ่งลนใจเย็นก่อนเฮ้ยหายใจลึกๆอึ๊บอีกอันนึงเฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ย spacebar จะพังวะเนี่ยโอเคเอาไหมยังมีเวลานิดนึงแต่ว่าหล่นอีกไม่ได้นะขืนยังหล่นอยู่แล้วก็มีหวังหน้าไปถึงเส้นชัยไม่ทันแน่ๆเลยไปเร็วไปเร็ว ตามมาแล้วโอ้ยไปเร็วเข้าฮึบอีกนิดนึงเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอีกอันนึงเฮ้ยโอ้ยทำไมมันเสียวเงี้ยอีกอันสุดท้ายยาฮูอุ้ยผ่านแล้วไม่น่าเชื่อเลยโอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะไหมล่ะนี่เลยชะแวบปริงยาฮู ในที่สุดเราก็ผ่านด่านทะเลทรายมาแล้วฮ่าฮ่าโอ้ยแค่นี้ทำอะไรพี่เคไม่ได้หรอก อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยได้หิมะเหรออุ้ยกำลังร้อนเลยโอ้ย frozen อะเด๋ทำไมขั้วโลกเหนือถึงยังมีลาวาอยู่ล่ะแปลกแต่จริงนะเนี่ย <laughs> โอเคไปนะ go อาชะฮึบนี่เลยหล่น <laughs> ไม่นะงานงอกแล้วอุ้ยถังมันเริ่มหล่นได้ไงเนี่ยชะฮึบนี่เลยไปต่อไปรัวๆอันสุดท้ายเย้ ฮ่าฮ่าอุ้ยแค่นี้จิบจีบข้างหน้าอะไรเนี่ยหานี่มีน้ำแข็งลื่นๆด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วเบรกเบรกอุ้ยทำไมมันลื่นขนาดนี้เนี่ยอุ้ยข้างหน้ามีหิมะด้วยเหรอ <laughs> สมาธิสมาธิอันสุดท้ายเท่านั้นถือฮึบนี่เลยอุ้ยไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยโอ้โห หนีเสือป่าจระเข้ข้างหน้านี่อะไรกันเนี่ยบล็อกเดียวแถมยังลื่นอีกอุ้ยลื่นลื่นลื่นนี่เลยอุ้ยสไลด์สไลด์ชะฮึบนี่เลยเบรกก่อนเอ้ยอุ้ยเสียวฮึบนี่อีก2อันเท่านั้นฮึบนี่ไงฮ่าสุดท้ายจ้าเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลยโอ้ยเกือบไปนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไหมล่ะโอ้ยโชคดีอะเนี่ยโอ้โหแต่อันนี้ก็ใช่ย่อยอะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันต้นไม้สูงอะไรขนาดนี้แล้วยังมีหิมะอีกเหรอเนี่ยอุ้ยโอ้โหต้นนู้นด้วยต้องไปต้นนี้โอเคโหทำไมต้นถัดไปมันไกลจังอะไปไหวอะเนี่ยเอานะทึบนี่ล่วงโอ้โหเขาว่าสิมันไกลเกินไปไหมเนี่ยอุ้ยไปไม่ถึงอะโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วลาวาไล่หลังมาแล้วอะเอาไม้หน้าไม้หน้ายังทันอยู่ยังทันอยู่ยังพอมีเวลาฮึบนี่เลยอุ้ยสูงจุงโอ้โหยังเฉียงอีกนะโอเคนี่เลยด่านปรับเซียนเมื่อกี้ไงที่พี่เคนล่วงเอานะ <laughs> ฮ่าอุ้ยเกือบไปอุ้ยหัวใจหล่นพี่ตาตุ่มแน่แล้วนี่อะไรกันเนี่ยฮึบ เมื่อกี้โดดสูงอันนี้โดดลอดช่องเหรอโอ้โหอะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้ฮึบนี่ไงแต่ว่าแค่นี้เบ๋ๆอันเมื่อกี้ยากกว่าเนาะนี่เลยห้าสุดท้ายเย้ชโย ผ่านแล้วไม่น่าเชื่อเลยห้านายจริงก็ตามไม่ทันดีเลยเจ้าลาวาบ้าไปแล้วนะบ๊ายบายยาฮูในสุดแล้วก็ผ่านด่านที่3ไปแล้วเลข3ด่านเท่านั้น หาต่อไปด่านที่4นี่นะโอ้โหด่านใต้น้ำด้วยเหรอเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยโอเคแล้วนะเอ๊ะว่าแต่ว่าอยู่ใต้น้ำทั้งทีเนี่ยจะมีขุมทรัพย์ใต้ทะเลไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิเส้นชัยจะมีมหาสมบัติก็ได้นะโอเคไปแล้วฮึบว้าวหล่นโอ้อะไรกันเนี่ยมีหนึ่งบล็อกแล้วยังสลับมากั้นไว้อีกเหรอไปไหวอะเนี่ยโอ้ยมันจะโหดเกินไปหน่อยแล้วว้าวโอ้ยแย่แล้วรอบ2ทันไหมทันไหมโอเคอีกนิดนึงเอาไหมฮึบนี่เลยได้ละได้ละโอเคต่อไปสูงๆนะฮะต่อไปต่ำๆนี่ไงโอเคอีก2อันเท่านั้นเอานะชะฮึบนี่เลยฮ่าอะเด๋เฮ้ยทางไปไหนเนี่ยอุ้ยมีแต่บันไดเหรอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงโอ้ยงานงอกแล้วไปแล้วอุ้ยมันตามมาแล้วนี่ไงต่อไปเฮ้ยโอ้โหเห็นเป็นสไปเดอร์แมนหรือไงเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ไอ้แมงมุมนะฮึบนี่เลยยังเหนียวอยู่เหนียวอยู่นี่เลยมือติดกาวซะอย่างฮ่าเอ๊ะอะไรอะ มีบล็อกด้วยเหรออุ้ยต้องรีบกดปุ่มฮึบไปแล้วนะเอ้ยโอ้โหเกือบไม่ทันแน่ฮึบนี่เลยทำไม่รีบไปมันจะหุบบล็อกไปนะอุ้ยทันด้วยไม่น่าเชื่อเลยนี่ก็น่าจะกลางด่านแล้วนะเนี่ยฮึบโอ้โหช่องแคบอีกแล้วช่องแคบมะละกา <laughs> อุ้ยทำไมเขาชอบตั้งช่องแคบเล็กๆเนี่ยมันโดดยากกันรู้ไหมอุ้ยเฉียงด้วยโอเคอีกอันนึงโอเคด้านนี้ด้วยอุ้ยเกือบไปถ้าโดดเมื่อกี้ไปไม่ถึงแน่เลยคือ ฮะยังมีอีกเหรอโอ้โหนี่เป็นแท่นศิลาเลยเนี่ยแต่ก็ยังดีนะที่ไม่มีพวกม็อบอ่ะอุ้ยแค่นี้ก็ยากแล้วถ้ามีพวกม็อบอีกนะตายแน่เลยตายสถานเดียวโอเคฮึบนี่เลยแล้วจะโดดไปไหนดีอ่ะอุ้ยทางนี้เหรอแล้วก็ทางนี้ดีมากต้องเลือกให้ดีๆนะเลือกผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ยอุ้ยแล้วก็ไม่มีเวลาให้หล่นอะไรเยอะแยะแล้วอ่ะโอ้ยแต่ก็หล่นอีกแล้ว จะทันไหมเนี่ยโอ้ยงานงอกแล้วฮึบโอ้ยพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยฮึบแล้วก็อันนี้ใหญ่ๆหน่อยเฮ้ยต่อไปอันเล็กฮึบนี่เลยเอ๊ะอันไหนดีซ้ายขวาขวาและซ้ายดีฮึบนี่ละกันเอ้ยอันเตี้ยอันเตี้ยเล็งดีๆเฮ้ย อุ้ยเกือบไปนึกว่าจะไม่ผ่านเลยไหมล่ะโอ้ยเกือบเป็นล้มแน่อุ้ยหัวใจจะวายฮึบไปแล้วนะเย้ชโยผ่านด่านที่4แล้ว โอ้ยแค่นี้จิบจีบโอ้โหต่อไปด่านที่5อะไรกันเนี่ยนรกอ่ะเนี่ยอุ้ยเหนือเสือป่าจระเข้ดูสิยังมีทั้งน้ำตกลาวาแถมยังมีบล็อกแมกมาอีกเหรอโอ้ไม่ จะรอดไหมนะเนี่ยเอานะจะฮึบไปแล้วโอ้โหอุ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยร้อนเท้าร้อนเท้า เท้าจะไหม้แล้วอุ้ยไปแล้วครับเฮ้ยอีกอันเดียวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยซิบซิบ ลาวาไล่หลังมาแล้วอะไปเร็วเข้าอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ด่านนี้ยังกับปราสาทเนเธอร์แน่อย่าบอกนะว่านี่คือปราสาทของเจ้าเบลสอุ้ยขอให้มีแต่กำแพงนะอย่ามีตัวมาเลยเนี่ยถ้ามีเจ้าเบลสมาอีกอะไม่เราคงไม่รอดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอานะฮึบ ทำไมมันต้องยึกไปยึกมาเนี่ยโอ้ยจะให้ยากถึงไหนแล้วเนี่ยโอเคฮึบอุ้ยอุ้ยเสียวเสียวโอเคเกือบละอีกนึงเย้ โอ้โหอะไรกันเนี่ย <laughs> มีแต่เสาอะเนี่ยโอ้ยมันจะโหดร้ายไปแล้วโอ้ยคนสร้างแมปเขาคิดได้ยังไงเนี่ยด่านโหดร้ายแบบนี้ <laughs> มียากกว่านี้อีกไหมเนี่ยโอ้ยเสียวจุงยังเหลือด่านสุดท้ายอีกด่านหนึ่งนะเนี่ยโอเคไปทางนี้ละกันฮึบ ต้องกระโดดกลับไปกลับมาเนี่ยโอเคแล้วต่อไปทางไงเนี่ยเฮ้ยอุ้ยเสียวไกลเวอร์ฮึบโอเคอีกอันเดียวอีกอันเดียว โอ้ยเกือบไปโอ้ยนึกว่าจะตกซะแล้วไหมล่ะโอเคอะไรกันเนี่ยโอ้ยมันไกลไปไหมอ้าโอ้ยตกจนได้เฮ้ยจริงนี่มันจะถึงจริงๆเหรอเนี่ยไกลขนาดเนี้ยนะฮึบเอาใหม่เดี๋ยวนี้ดิเอานะฮึบหุยไม่น่าเชื่อนี่เลยลาวาก็ไล่หลังมาแล้วอะเฮ้ย นี่ไงเย้ชโยโอ้โหมีเถาวัลย์ด้วย มาถึงก็หล่นแล้วนี่ข่าวนี้ต้องเป็นทาสานหนึ่งไอ้เนี่ยโฮฮิโฮฮิโฮ ยาฮู อุ้ยเกือบไปอุ้ยมัวแต่เล่น <laughs> นี่เลยเฉียงหน่อยเฉียงหน่อยฮึบอุ้ยอุ้ยโอ้มีบล็อกเดียวด้วยเหรอโอเคต่อไปเฮ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวอุ้ยเกือบเลยแน่โอเคเจอเส้นชัยแล้วเย้ชโยฮ่าฮ่าหน่อยแน่เจ้าลาวาป่ะจ้างให้เขาจับพี่เคไม่ได้หรอกหน้าบือนอนหลับก่อนยังทันเลยโอ้ยมาแล้วมาแล้วยาฮู ในที่สุดแล้วก็ผ่านด่านแล้ว โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยในที่สุดแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วเนี่ยด่านสุดท้ายอะไรกันนะอุ้ยมาเป็นต้นมะม่วงเลย <laughs> นี่มันโลกดีเอ็นนี่นะอุ้ยเราจะรอดไหมเนี่ยโอเคไปแล้วนะชะแวบโอ้โหด่านสุดท้ายชื่อเอ็นด้วย <laughs> ไม่รู้มันเป็นด่านจบหรือว่าเราจบชีวิตกันแน่นะ2 1เต็มพร้อมไปแล้วนะยาฮูโก้ ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> อุ้ยสมกับเป็นด่านสุดท้ายจังเลยเนี่ยยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยต้องใจเย็นๆนะเนี่ยอันมันเล็กนิดเดียวเองอะถ้าโดดผิดนะเสียเวลาตายเลยอะโอ้โหนี่ต่อไปอะไรเนี่ยทำไมมันห่างเงี้ย <laughs> โอ้ยฮึบ เล็กนี่ดิไปนะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเลยเลยเลยอุ้ยเกือบเลยแน่ฮ่าฮ่าโอเคด่านแค่นี้ทำอะไรพี่เคไม่ได้หรอกนะอุ้ยลาวาอีกตั้งไกลแน่ โอเคต่อไปฮึบอ้าวติด <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เหรอต้องอันเตี้ยก่อนนะนี่ฮึบแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็ไปทางขวาแล้วก็ตรงไปต่อเลยอุ้ยต้องเล็งดีๆนะเนี่ย กดดันกดดันฮึบอีกนิดนึงเส้นชัยอยู่แค่ปลายจมูกแล้วอดทนไว้ฮึบนี่เลย <laughs> ฮ่าโอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยมีกำแพงด้วยเหรออุ้ยกำแพงสวยจุงวันหลังน่าไปทำเป็นกำแพงบ้านบ้างนะเนี่ยสีเนี้ย <laughs> เฮ้ยโอ้ เฮ้ยหลอดไฟเหรอโอ้โหใจร้ายไปหน่อยไหมเนี่ยอันเล็กนิดเดียวเองอะมิลเดียวเองอะเนี่ยอุ้ยโอเคฮึบ เล่นเสร็จนี่เป็นนินจาได้เลยเนี่ย <laughs> ยังกระเดินมันก็บอกไม่ไผ่แน่เฮ้ย นี่นะเฮ้ยอ้าวทำไมเลือดลดอะ <laughs> หลอดไฟแทงเท้าอดทนเข้าไว้เลี้ยวขวานิดเดียวแยกเดียวเท่านั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายชาฮึบเย้ชโย โอ้โหนั่นไงปุ่ม <laughs> เรามาถึงด่านสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ไงโอ้ด่านสุดท้ายง่ายนี่เป็นกระจกเหรอฮึบนี่โอ้ยอันนี้ basic สบายมากฮึบนี่เลยอีกนิดนึงโอ้อันนี้เบ๋ๆมากเลยนะเนี่ยเย้ชโยถึงเส้นชัยแล้วยิปปี้ ไหนดูดิเจ้าลาวาอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหมาแล้วอุ้ยใกล้ไล่หลังมาแล้วอะแน่จริงก็มาดิมาท่วมพี่เคนเลยเบลมาเลยมาเลย <laughs> แน่จริงก็มาไหม้เลยโอ้โหเดี๋ยวร้อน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 โอ้ยแย่แล้วโอ้ยมันหมาไม่หยุดเลยอ่ะเนี่ย ไปแล้วครับขอโทษครับ <laughs> ไม่น่าไปท้าเลยชแวบยาฮูในที่สุดพี่เคนก็เคลียร์หมดแล้วทั้ง6ด่านนะครับเย้ชโย ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยแต่ละด่านเนี่ยโหดๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้ยแต่ว่าแต่ละด่านเนี่ยสนุกมากจะบอกใครเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมมาลองกันนะครับโอเคครับถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่เคนก็ขอเล่นด่านนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบาย